เกษตรกรบุรีรัมย์ผวา แพะตายวันเดียว สิบสี่ ตัวรวด เกิดจากสาเหตุอะไร สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ นักข่าวช่อง Workpoint ยี่สิบสาม ได้ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ ไปดูพื้นที่ที่แพะตายครับ แพะตาย สิบสี่ ตัวรวดในวันเดียว เกิดจากสาเหตุอะไร ก็ไปสอบถามคุณลุงท่านหนึ่งครับ คุณลุงท่านนั้นก็บอกว่าเลี้ยงแพะมา สี่ ปีแล้วครับ ปัจจุบันก็เลี้ยงแพะอยู่ประมาณกว่า ห้าสิบ กว่าตัวครับ ห้าสิบ กว่าตัว เมื่อวานก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มีแพะตัวหนึ่งครับ มีอาการป่วย ป่วย คืออาการเสื่องซึม คล้ายมีไข้หรือว่าป่วยนี่นะครับ ป่วย ก็ไม่กินหญ้านะครับ ไม่กินหญ้า ท่านลุง ลุงท่านนั้นก็บอกว่า ลุงไม่ปล่อยไปเลี้ยงครับ เพราะว่าเป็นแพะแบบขังคอก ขังคอกตัดกระถินหรือว่าตัดหญ้ามาให้กินในคอกในฟาร์มเลย ลุงไม่ปล่อยไปเลี้ยงครับ เพราะว่ากลัวโดนสารเคมีครับ ถ้าโดนสารเคมีเข้าไปก็ทำให้แพะตายได้เช่นกัน แต่ในกรณีนี้ครับ กรณีที่ขังคอกแล้วเอาอาหารให้กินในคอกในฟาร์มแล้วก็ยังป่วยตาย ก็มีปัญหาอยู่ครับ ซึ่งลุงบอกว่ามีแพะตัวหนึ่งมีอาการป่วย มีอาการเสื่องซึม ป่วยแล้วก็รักษาไปตามอาการนะครับ รักษาไปตามอาการช่วงเช้าๆ ต่อมาก็ช่วงประมาณช่วงค่ำครับ ช่วงค่ำแพะก็เริ่มทยอยครับ ทยอย ทยอยขาสั่นครับ ขาสั่น ยืนขาสั่น ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรครับ ยืนขาสั่น แล้วก็ทยอยล้มตายกันไป ภายในวันเดียวครับ ตายถึง สิบสี่ ตัวรวดครับ สิบสี่ ตัวรวด เช้ามาครับ คุณลุงก็ได้ไปแจ้งผู้นำหมู่บ้านครับ แจ้งผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ครับ ให้เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้น เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ก็ได้นำการเจาะเลือด เจาะเลือดแพะที่ตายนะครับ ไปตรวจสอบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากโรคระบาดหรือไม่ใช่โรคระบาด อันนี้ปศุสัตว์บุรีรัมย์จะบอกผลการตรวจวันอังคาร อังคารนี้นะครับว่าเป็นโรคระบาดหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรที่ทำให้แพะตายในวันเดียว สิบสี่ ตัวรวดนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณข่าวจาก Workpoint ครับ ช่อง Workpoint ยี่สิบสาม มากๆ ถ้าคลิปนี้ครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีครับ